เมื่อนั่นล่ะเรื่องเลขออก
เลือกออก
FC ขอร้องมาหลาย
อืม
เลขวิ่ง3 ล้านก็สิปล่อยมือนั่น
อืม
บ้านนี้ก็คือสิได้เลขวิ่ง3 ล้านนี่สิได้มือวันที่10แต่ว่าสิบ่ทันได้ลงคลิป
อืม
ให้ FC โทรมาเอาไปวิ่ง บ้านนี้เลขคำนวณปูน่ะมันก็ได้แล้วมันสิตรงกับเลขเจนางบ่
อืม
เพราะว่าเลขคำนวณวิ่งอันนี้วิ่งบนวิ่งล่าง
บ่มีฝากจะคู่ก่อนบ่ปู
เรียกประกบคู่มากก็ได้แล้วแต่ว่าถ้าได้ลงคลิปเพราะว่ามันสิอั้น
คือบ่ลองให้จะคู่ก่อนแน่ คือบอกจะคู่แน่ก็ได้
โอ้มัน ได้เว้ากันครับ FC ผู้ใดมาฟังได้มากพวกก็เว้าตามสัญญากันว่าวันที่17ปูจังสิปล่อย2 โมงเช้ามันสิผิดสัญญา อันนี้ให้เลขวิ่งไป
อืม
ที่แน่ๆล่ะ
อืม
2ตัวเดียวบอกลักให้ก็ได้
เอาค่ะ
อยู่หลักหน่วยบน
รักน้อยบน
สองหลักหน่วยบน
2กับ 1อยู่หลักหน่วยบน
สองหลักหน่วยบนบ่ปู่
2กับ1อยู่หลักหน่วยบนหาใส่เลยกันเก่งหลักสิบ
บ่
อืม
โอ้สองอยู่หลักหน่วยบน
บ้าน6กับ7ก็อยู่หลักสิบล่าง
โอ้หกกับเจ็ดอยู่หลักสิบล่าง
หลักสิบล่าง
ไอตัวบนนี่สองอยู่หลักหน่วยมาที่ปู่ ปู่ก็เลยว่าสิเอาสี่ใส่สมบ่ปู่
อันนี้ วิ่งบน1กับ2มาหน่วยบน อันนี้
เว้ากับปู่ได้เว้าแห้งจักหน่อย
มา10 ล่าง บอกรักให้ไปนั่นเนี่ย
โอ้คักแล้วปู่คักแล้ว คักอยู่
<laughs> บอกรักให้ฟันนี่ก็ยังเลย
ครับ
วงกลมให้พ่อมาตัวนี้วงกลมให้พ่อมานี่
ครับ
ตัวเด่นนั่นตัวนี้กระเด่น
เด่นสองบนเด่นสองนะปู่นะ
บนเด่น 2
ล่างเด่นเจ็ด โอ้ย คักแล้วคักแล้ว
ประกอบคู่แล้วได้บน2ตัวได้ล่าง2ตัว
บ่ปู่นิมิตดีบ่ปู่
แต่ว่าบ่ ฮะ
ปู่นิมิตดีบ่
ฝันดี
ฝันดีบ่
ฮะ
ฝันดีบ่ปล่อยเลขไอ้ได้เลขมาแล้วฝันดีบ่
ห้อย มันก็บ่ฝันหรอกเพราะว่ามันหันมันก็ฝัน มันหันมันฝันอยู่แต่ว่ามันตีความหมายบ่ออก ซื้อเลขไปแล้ว37ซื้อหลาย เดบินแก้แดมาในความฝันนั่น
ครับ
ผู้37เขาบ่เอา เขาญาติว่าท่านื
อ ม
เลขหลุดหลอก 36ในความฝัน <laughs> ว่าพี่บอกคนบอกขึ้นด้วยนะ
โอ้ ว่า ครับ
มันหลุดลงเนาะบอก
ครับ
37เดบิตแก้แดมาเขาว่ารับเลขปูเด้อ
ครับ
37มันเลขออก 36โอ้ย
โอ้ งวดนี้ฝันบ่ล่ะปู่
ก็บ่ได้ฝันอีหยังหรอกแต่ว่า
ลองเว้าสู่ฟังในเปียงกันฝันก็ได้เพราะได้เป็นแนวทาง
เขาว่า อันถอยรถไปเมื่อนั้นเขาว่าซื้อเลขรถเด้อว่าซั่นถอยรถไปใส่ต้นจิกตัว
โอ้นี่บ่รถนี่บ่921นี่บ่
เปลี่ยนไฟกดมันละตัวไฟสว่างไปเปลี่ยนสมมติ2,000ดี้แล้วเปลี่ยนข้างเดียว
โอ 921เลยโอ้ยมันตรงกันครับเลขวิ่งปูพอดีตัวนี่ตัดเก้ามาใส่เลยบ่ปูเลข 2นี่
เนี่ย นั่นละนั่นละนั่นละ
บ่
ได้เขาว่าซื้อรถเลขผู้มันสิว่าถอยรถไปตำต้นจิก
บ่ โอ้ โอ้ย
เก้ามัน
เขา ถือกแล้วปู
คือจังซี่
เขาเอิ้นว่าถอยแม่นจังซี่
เลขนั่น เลขเก้าว่ามาหลักพัน ไปไล่เบิ่งเด้อ
เลขเก้าว่ามาหลักใดก็ปู
ลักเลขหลักพันมันสิบ่มาบนหน่วยสิบ
โอ้นั่น เห็นบ่
นั่นเริ่มจะได้หลายตัวแล้วพี่น้องเริ่มจะได้หลายตัวแล้ว
หน่วยสิบร้อยพันพันไม่มาบนหน่วยสิบเห็นปะ ห้า ไม่มาหลักไม่มาบนหน่วยสิบ
ครับ
ออก761
ครับ
2ไม่มาบนหน่วยสิบออกไปหลักร้อย
โอ้
7ไม่มาหน่วยบนหลักสิบกับบ่มีกับบ่มีคือบ่มี
ครับ อืม
9ไม่มาหน่วยบน10เห็นปะ
อืม
0 9บัดนี้9อีก
ครับ
9อยู่หลักพันมันสิดับหน่วยสิบไปเลย
โอ้ดับหน่วยสิบไปเลย
บ่มี นี่คือสูตร
โอ้ปูคักปานนี้ตัวนี้ผมบ่ใครได้มาติดตามปูปานใดแท้ได้ดับฮอดหลักพันหลักหยังดับได้เบิดตัวนี้ปู
รับแบบว่าเฮาจะไปซื้อเอาไว้หน่วยสิบนี่มันบ่มีซื้อก็บ่ถูกเห็นบ่6บ่มีหน่วยสิบเห็นบ่บ่มีเลยเห็นบ่นี่
บ่ โอ
5บ่มีหน่วยสิบเห็นบ่มันไปตารางได้
้ ครับผม
2ไม่มีหน่วยสิบไปได้หลักร้อยเห็นบ่
ครับผม
7ไม่มีหน่วยสิบบนมากมัน
ครับ
7บ่มีนี่เห็นบ่เนี่ย
ครับ
บัดนี้9ก็บ่มีไปดูหลักพัน9ก็บ่มีอีกบัดนี้
ครับ เอาบัดนี้ไอ้หลักไอ้ หลักสิบไอ้เลขบนนี่ดับตัวใดเนี่ยปูงวดนี่ครับ
หน่วยบวกหน่วย
หน่วยบวกหน่วยตัวใดล่ะปูหน่วยบวกหน่วย
อันนี้เนี่ย ดับ4ดับ4ดับ2หน่วย10ไปหลักร้อยได้8ดับ6 5ดับ0 8ดับ6
ทั้งเบิดจักตัวเขียนไว้ให้แหน่ปู
บ่มี 6บ่มี 6
บ่มีตัวใดแน่ปูลองเขียนดูปูลองเว้าสู่ฟังหน่อยบ่มีตัวใดแน่ก่อนไอ้หลักสิบ
บนบ่มี 6 8 บวก 8หน่วยบวกหน่วยน่ะบ่มี 6 2บวกหลักหน่วยบนก็บ่มีอีก
ครับ ครับ
นี่คือสูตรดับ
สูตรดับหลักสิบเป็นบ่ปู
2 ดับ10หน่วยไปเลย
โอ้บ่เอาดับแต่หลักสิบนี่แม่ปูหน่วยเฮาได้แล้วดิตอนนี้
มันบ่มากซะเลยล่ะ
บ่
อันนี้บางด้า2บวก2เป็น 4ออก3
ครับ
7 2บวก7เป็น9บ่มี2บวก1เป็น3บ่มี2บวก8เป็น10บ่มี2บวก5เป็น7บ่มี7ว่าหั่นน่ะ
ครับ
2บวก8เป็น10บ่มี0
ครับ อื
บ่มีศูนย์งวดนี้
ม
บาดนี้2บวก2กับเป็น4ตัวบวกตัวมันไหน
ครับ
7บวก7เป็น14 1บวก1เป็น12มันบ่มีหน่วย10ไปได้หลักร้อย8 บวก8เป็น16มันก็บ่มี5บวก5เป็น10ก็บ่มี8บวก8เป็น16ก็บ่มีบนมันไปตารางเห็นบ่งั้น้
ครับ โอ โอ้แน่นอนดีๆตัวนี้บ่เพิ่นสูต
นี่คือสูตร
รดับเนาะปู่
ดับบนมันจะไปตาราง
อืม
อันนี้ บ้านนี้เรียกตารางนี่3บวก6เป็น9 9กับ0มาล่างออก9 5
ครับ
4กับ5กับ0บวกกันได้5 5แล้วก็6ออก5 7ไปตาราง 5 2กับ0บวกกันได้2
ครับ
2แล้วก็3เอา2ตัวได้มา8 2 7กับ7
ครับ
7กับ0บวกกันได้7กับ8ได้7กับ8ไปตารางมา8
ครับ อืม
9กับ6บวกกันเป็น15 5แล้วก็6ออก3 6 9กับ8บวกกันเป็น17 7กับ8มาล่างเลขส้น7
โอ้ งวดนี้เนาะปู่เนาะ
เลขส้น 7ส้น 7สองสูตรส้น 7เลขเด่น7 ตาราง
เลขมาชนเจ็ดและล่ะเนาะ ครับ โอ้
เลขเด่น7ตาราง
อืม กำลังสิเขียนจับคู่ให้บ่ปู่นี่
บ่ได้ยินบ่ได้ยิน
นั่นเอาไปเอามาปู่ที่จับคู่ให้ปู่คือใจดีแท้เนาะเนาะที่จับคู่ให้ก้อนหมู่มันนี่แหม
ก็เคยเฮ็ดให้เบิ่งอยู่เลขนั่นน่ะ5 6 7บ่มี5บ่มีเลขหน้าหลักร้อยที่ตัดทิ่มทันทีเลย
ครับ
บาดนี้ ตัวมันสิมาติดบัดนี้เลขตารางนั่น ก็เคยเฮ็ดตามสูตรบวกลบคูณหารมา6 8คันเลขเด่น7มีคู่เดียว คันเลขเด่น7มันจะมีคู่เดียว
ครับ คันเลขเด่นเจ็ดนี่มีคู่เดียว หมายถึงเลขล่างบ่ปู่ หมายถึงเลขล่างบ่ปู่
นะล้างอีหลีล้าง
ฮะ
ให้คู่เดียวซ้ำ
ล้าง ไอ้คู่เดียวน่ะ
เออนั่นเห็นบ่ นั่น
นั่นนั่น
บานนี้เป็นไดบานนี้
ให้คู่เดียว
โอ้ยมันกะปานหยังล่ะปู่เอ้ยโอ้ยสิได้ไปหาหยิบลอตเตอรี่ไว้ปู่ ว่าแม่นหยังนี่คักเนาะ สิบวันซะหาบันเลือกก็ว่าปู่ 578นี่ตัว
ให้คู่เดียว
คักปานใดพี่น้องบัดนี้
นั่นเป็นไดบาน
อันเป็น
มาคักแน่แต่หูจักฮอดเลขดับเลขที่มาน้ำกันก็เข้าโป้นี่แหละเนาะปูนะ
077
แต่ว่าสองนี่แหล้วจักสิไปจับคู่กับตัวใดเนาะปูเนาะ
258อันนี้มันเป็นสูตรห้อยมาไล่บ่ท่านเดี๋ยวลงมาที่คลิปจักเทีย
บ่ บ่
มาหนึ่งตัว
นี่อีกสูตรนึงอีกบ่ปูนี่ โอ้ยผมก็ช่องอย่าเก็บคว้าอะไรได้เบาดังโพดปู
นี่คือสูตรห้อยมาไล่
โอ้นี่ โอ้มันคือมาไล่อีหลีตัวละปู
โอ้ เอา
ที่เอาสอง
มัน
ตามต่อได้ป่ะนี่
ตัว เลขออก35
โอ้สูตรนี้ก็คักอยู่ดิปูสูตรนี้ก็คักอยู่
นี่คือห้อยมาไล่ บ้านนี้ คือแบบว่าเลขสองตัวนี่มันสิไปอยู่ตัวหนึ่ง
ครับ
ลางเทียมันก็ไปน้ำกัน
โอ้
ห้อยมาไล่นะ
ลังเทียกับมาคู่กัน
ก็
เอาไปเอามาผมก็กำลังนั่งหมองเดียวกับปูแล้วล่ะ
0 3 2
รุ่นเลขน้ำไหลก็ได้
ตูดเขาตูดเขาเล่นวะ
7 6 1ได้7ได้3ได้9ได้5ได้3ได้0ได้2ได้4ได้8ได้2ได้6ได้4 8กับ6เป็น12
ครับ
8ได้ตัวเดียวตัดออกเลยเหลือ 8
ได้ตัวเดียวเดียวแปดตัวเดียวโคโล ปัดโต
ออก58นี่คือสูตรบน
อันสถิติย้อนหลังเนาะปูเนาะ
มานี่เอา ใกล้ๆนี่ละบานี่
เอาใกล้ๆเลยจ่อๆเลยปู
8 1 9 0 6 8ได้6ได้9ได้0สองตัวเดียวนะ
งวดนี่เอามันก็ไปส้นตัวปู
เก้าอยู่หลักพันบ่มีตัด
เลขบนบ่ชุดลักเลขบนบ่ปูนี่เลขบนที่เลขล่างนี่ปู
บนบ่นี่
บนอย่างเดียว
บนอย่างเดียวเนี่ยมันก็มาชนกันครับนี่ตัวปูนี่มาชนกับไอ้สูตรวิ่งบนปูนี่
มัน เก้าเนี่ยมันอยู่หลักพันมันจะบ่ไปเด้
โอ้
นี่ก็หลักพันก็บ่มาบน
ครับ
บ่มีหน่วยสิบหลักพันก็บ่มีหลักพันก็บ่มี นี่เห็นบ่สองหลักพันหน่วยสิบบ่มีไปได้ละร้อยเจ็ดหลักพันก็บ่มีเจ็ดเก้าหลักพันก็บ่มีเก้า
ครับ
หลักร้อยหน่วยสิบเก้าก็หลักพันอีกบัดนี้
โอ้
ก็เลยตัดเก้าเหลือสองตัวเดียวบน
เดี๋ยวสองตัวเดียวโคโลบนเลย มาชนกันที่ โอ้ เฮาสิจับตัวใดใส่ล่ะเฮาสิจับเลขทะเบียนรถนี่บ่ปู่ถอยต่ำ ปู่ถอยต่ำกกไม้บ่
ให้ต้นไม้ต้นจิกเนาะ
นั่นแล้วเฮาสิจับเลขซุมนี้บ่ใส่รถปู่
บ่ คือบ่เล่นเลยล่ะเก้าดับเป็นดับ
เก่า
โอ้นั่นเนาะมันเป็น 921เนาะปู่เนาะ
ถือผิด ผิดก็คือผิดถือก็คือถือ
อืม
เลขบ้านนี่ เลขนะมันส้นสองเด้เฮ็ดตามสูตรนี่
ครับ
มันส้นสอง เลขหลักสิบบนบ้านนี่หลักสิบบนมันมีอยู่สองตัว
ครับ หลักสิบบนมีอยู่สองตัวที่มีโอกาสเป็นไปได้บ่ปู่
ว่ามันเลขมันน่ะมันสูง
โอ้
เลขออกวันจันทร์เมื่อออกวันจันทร์เนาะ
ว่าสิเป็นเลข7เลข8เลข9ไปพุ่นละติบ่ปู่ 9 ตัดทิมแล้วเด้
ประมาณนั้น เก้าตัดทิม
ก็สิเหลือ8เหลือ7จังซี่เด้เนาะปู่เนาะ
เท่านั้นแหละเท่านั้น
แม่นบ่น่ะเห็นบ่โอ้
<laughs>
มาคักเสียบาดนี่เหรอ
มันเหลือเท่านี้เด้
เนาะ แต่ว่าเลขที่สูงอยู่ต่ำก็หาลงบ่ต่ำก็หาลงมาบ่ปู่ บ่ต่ำก็หาลงมาบ่ปู่เลขน่ะ
บ่มันสิมีอยู่ คัน72คัน72บัตรกากบาทเบิ่งเกิกยมบ่กล้าผิดอีกดอก
น่าโอกาสผิดแล้ว
ว่าหันในเลขปลายปีมันจะคำนวณยากเพราะว่าเลขมันออกบ่ตรงตามวัน
โอ้ปลายปี
พากากบาทว่าหันก็63มันพา
โอ้มันเป็น
มันสิ้นปีแล้วมันคำนวณยากเลขสิ้นปีกับต้นปีเป็นหยังจังคำนวณยากเลขบ่ออกตามวัน
โอ้เลขว่าออกตามวัน
วันที่17มันบ่เคยมี <laughs> วันที่ 30ก็บ่ออก
วันนี้ก็ 17 เด้ปู่
แม่นอยู่17นั่นล่ะเลขมันที่ออกวันที่1กับวันที่16 เท่านั้น
บ่ โอ
นั่น้ล่ะคำนวณมาบ้านนี้ นี่กับประจำวันกับเบิ่ง ออกวัดพระหัตถ์ว่างั้นแม่นว่าออกวัดพระหัตถ์เนาะออกเนาะ
ครับครับครับ
ค่ะแม่นปู
เพราะมันบ่มี17ต้องกับเบิ่ง16นี่8 2 3มันออก36กับ
86
68เห็นบ่นี่
ครับครับ
68
ไปเบิดเลยประจำวัน
โอ
มันมีสูตรประจำวันกระทบ
้ ครับ
มานี่งวดที่มานี่ มันก็เบิ่งยากวันที่17เนี่ยก็ได้เบิ่งล็อกตัวนี้ตัว
ครับ
ก็ที่วันจันทร์ตัว เนี่ยมัน สองล็อกนี่ระวังนี่73นี่
ครับ
มันเบิ่งยากให้มัน คันเลขคำนวณมากที่แล้วมันได้ตัวเดียวเอาล็อก ตัวนี้ไปใส่ประกบใส่เลย
ครับผม
ประจำวัน เรียกอยู่อย่างนี้นั่น บ่ได้ให้หลายตัวแต่ว่ามือสุดท้ายมือนั้นสิปล่อยเลขวิ่ง3 ล้าน วันมือเลขออกนะ
เลข เมื่อเลขออกสิปล่อยเลขวิ่ง3 ล้าน
กับประกบคู่มากสองข้างต้น้
โอ คันเลขจับคู่นี่เดี๋ยวจักล้านนี่ปูนี่
อันนี้ล่างตัวเดียวให้ตัวเดียว
โอ้ล่างตัวเดียวให้73เนาะ
73
แต่ว่าในส่วนเลขบนหลัก10ปูนี่คือสิเป็นเลขสูง
หลักสิบบนงวดนี้
จะเป็นเลขสูงบ่
เป็นเลขคู่
เป็นเลขคู่เป็นเลขสูงพร้อม
เลขคู่หลักสิบบน หลักหน่วยกับคู่
ปูว่าสูงนี่คือสูงจังไหนปู
คือแบบนี้นะเรียกว่า 9บวก1 เท่ากับ10เอา0 0ต้องบวก2ตลอด
ครับ ครับ ครับ
2บวก0เท่ากับ2 2ต้องบวก2ตลอด2เป็น2เป็น4 4บวก2ก็เป็น6 6บวก 2เป็น8มา10บนจากคู่งวดที่ผ่านมา
ครับ โอ้
เรียกออกซะ
เลขออก68เลยมาน้ำกัน <laughs> โอ้มากักเถอะ
<laughs> นี่คือ40 บน
ครับ
บัดนี้ก็เก้าลักพันอีกคือเก่า
ครับเก้าหลักพันงวดต่อมานี่งวดวันที่17นี่เนาะปูเนาะ
อยู่นี่ละลักสิบ
ว่า
บ่ได้ขี้ได้ลักสิบ
โอ้หลักสิบงวดนี้บ่ให้ขี้
บ่ให้ขี้เลขคู่
โอ้
หลักหน่วยกับคู่ตัวเดียวบัดนี้
ครับ
<laughs>
นั่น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 
เอาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดตาดีก็ได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อตาไวๆเด้อพี่น้อง
ตาไว้ไว้เอาเด้อ
ตาไวๆเอาเด้อน่านับปัน
นาน โอ้ยคักแล้วปูป่ะนี่
เออ
อันนี้หยิบเลยเลยบ่ปูหยิบเลยเลยบ่นี่แม่นบ่
ไม่เท่านี้แหละไม่เท่านี้
นั่น
น่ะน่ะ
บ่ให้หลายให้บนตัวเดียวล่างตัวเดียว
เห็นบ่ โอ้ยสาธุให้ผู้ขาได้ไปหยิบก้อนหมู่ในแม่เรียกก็ได้
แม่น
ปูบ่ทันบอกเลขเด้อบ่พี่น้องเด้อแต่ว่าเพิ่นเขียนให้เบิ่งซื่อๆว่า
ท่านได้บอกเด้อพี่น้องท่านได้บอก
นี่ล่ะ
เราเขียนให้เบิ่งซื่อ
ให้เบิ่งซื่อๆ
เพิ่นเขียนให้เบิ่งซื่อๆ
อันนี้มันเป็นเลขดับ
ครับ
ดับ4 ล่าง
ครับผม
ดับ2บ่อยู่ดับ0ดับ1ดับ 9กัน
ครับ โอ้
9ดับล่าง
ครับ
คันจะไปซื้อ29มันก็บ่ได้2992มันบ่ได้
ครับ
เพราะเลขห้อยมาไล่นี่มันได้ เลขห้อยมาไล่ลงมามันได้จังซี่ เป็น9เป็น0เป็น9เป็น6เป็น4ได้0ได้5ได้9ได้ 9ได้8
ครับ
9กับ5เป็น14บวก5 5เป็น9เป็น12เลขห้อยมาไล่มันมีเท่านี้มี2กับ 9แต่ 9มันหลักพันมันบ่ค่อยมามันเหลือ2อยู่จังไหนก็2
โอ้ ครับ บ่
นะ
เอาคันมั่นใจว่า2กับ8 2นี่ ผู้ขาก็สิไปหยิบไว้หั่นตัวมื้อแลงนี่พันแผง
คันที่วิ่งก็วิ่งบน2นั่นละเด่นนั่นน่ะ
ครับผม
ค่ะปู
บ้านนี้วิ่งล่างเนี่ยวิ่ง7
ครับ
บ้านนี้ถ้ารอสรุป เมื่อวันที่17ว่าเลขวิ่งมันที่มาตรงกับเลขปูวะ
ครับ
ค่ะ
ปูให้วิ่ง1กับ2บนล่าง6กับ 7บ้านนี้มันจะมาตรงกันบ่นะรอเลขวิ่งกัน
ครับ ครับผม
วันที่17
เอา อาจารย์ตัวเนาะปูเนาะ
สูตรห้อยมาไล่นี่ว่า
อันนี้ให้ซื้อซับบ่ปู
มันก็บ่พลาดหรอก
เฮาให้ซื้อบ่ปูให้บนนี่เฮาซื้อละบนล่างได้บ่หรือจังได
กา ของปูนี่ คันย่ามันไปบนไปล่างกันได้แต่ว่าเลขมันบ่ได้เด่นตัวนั้นเลขบนมันเด่นสอง
โอ
สิไป้ซื้อบนก็บ่ได้
โอ้ก็คือ
เลขมันเด่นบนสอง
บนล่างตายตัว
เพราะว่าเลขนั้น สองเนี่ยมันไปบนอยู่แล้วแปดมันก็ไปบนเพราะที่ไปซื้อตารางก็บ่ได้
ครับ
บาดนี้73นี่คันซื้อเลขลอตเตอรี่ให้กลับไว้นำ
โอ้ให้กลับพร้อม โอ้ชัดเจน
แต่ว่าเฮ็ดตามสูตรเลขบนมันคู่แล้วล่ะ
ครับผม8กับ2นี่มันคู่แล้วปู่เอ้ย
8บวก8เป็น16บ่มี
ครับ
6บนนั่นน่ะไปได้แต่หลักร้อยเท่านั้น
ครับผม
เพราะว่าเลข มันคาดออกมาคำนวณคาดไก่คาดมานี่มันมีจังสี่จังสี่
ครับ
คันที่ไปซื้อ76ก็บ่ได้เพราะว่า เคยไล่ให้ฟัง6 7 8 9 0 1 2 3 4 5 6 7บ่ออกนำกัน
ครับ
เคยไล่ให้เบิ่งอยู่ บ้านนี้จะออกมันสิออกเสลียงได้บ้านนี้ คัน72ก็บ่ได้บ้านนี้ได้ก็ย่านมัน นี่สิเจ็ดตัก้
โอ
8ได้บ้านคัน8มา มันสิมาเป็น8ตัวนี้
ครับ
82ตัว
ครับผม
คันมันมามันเป็น82เพราะว่าเลขมันห้อยมาไล่ห้อยมาไล่ตัวนี้มัน35นี่35มันได้3กับ8มันก็มาออก 68ได้3กับ5มันก็มาออกนำกันทั้ง35นี่เลขห้อยมาไล่
ครับ
มานี่เลขห้อยมาไล่มันได้2กับ9
ครับ
2สิไป9มันสิบ่มี
อืม
เลข2เลยที่มา
ครับ
กันปล่อยไปที่อ่านรถเด้อบัดเนี่ยเบิ่งเด้อ
ครับผม เอาอันนี้บ่บอกไผดอกปู
บ่ได้บอกบ่บอกใคร
บ่บอกไผดิเตรียมไปหยิบลอตเตอรี่
ในลาว่าที่ว่าอย่างนี้มันอัน FC ก็โทรมาหลายผู้จะเฝ้าลงเอามือสุดท้ายซะ
เออ โอ้ครับ
มันซื้อบ่ได้คันลอตเตอรี่เขาก็ไปดึงออกเฮ็ดแพงๆซะละบัดนี้
ครับ ครับผม
นั่นแล้ว
เออ โอ้ย โอ้ย มีญาติโยมมาหาแล้วป่ะนี่ปู่สิได้รบกวนปู่ซ้ำนี่เด้บัดนี้
อ๋อ
ญาติโยมเพิ่นมา
เออเออ
ซ่า YouTube บ่ได้ดิ <laughs> เด้อปู่เด้อ
เออเออเออเอาซั่นละ
โอ้นี่ขอซะได้อนี่
ว่าตัดเสือกมือสุดท้ายวันที่ 17ยามมื้อเช้า2
ครับ
โมงเช้า
เก็บหลักฐานก่อน
ครับตัดเสียกให้เลย
ว่าเลข เลขวิ่งซ้ำล่างเอาไปวิ่งได้เลย
ครับ ครับ
มาหัน5กับ6บนล่างก็ออก2กับ8กับบนล่างไปบนเรื่องล่าง
ครับ ครับ
มันชัดเจนแล้วบ่ต้องโซ่
เอาเพิ่น
ครับพี่น้องก็จะได้เบิ่งในส้มก่อนนะครับปู่4ปู่578นะครับเพิ่นก็เด่นมาแล้วครับ82บน73ล่างครับ ครับขอบคุณคุณครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้คลิปหน้าพอกันไหมครับกับสวัสดีครับพี่น้อง